แอฟทักษอรบริจาคข้าวสาร สิบ ตันให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด จากกรณีก่อนหน้านี้ทางด้านแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ เจอดราม่าทัวร์ลงหลังเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของไบรท์พิชยทันด้วยขณะที่ทางด้านสรยุทธสุทัศนจินดาได้ร้องไห้กลางรายการ หลังอ่านข่าวผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เสียชีวิตลงหลายรายในวันเดียว ซึ่งทางด้านแอฟทักษอรได้โพสต์อีโมจิเป็นรูปร้องไห้ และทำเอาเกิดดราม่าอย่างหนักกลางอินสตาแกรม เมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาต่อว่าว่าแอฟทักษอรอย่าเศร้าเลยคุณแอฟ เศร้าแต่ใน ไอ จี แต่ชีวิตจริงเหมือนจะเฉยเมยนะคะ ไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นเลย ขออภัยที่ถาม ถ้าแสดงออกแล้วก็ขอโทษนะคะ เคยชอบและติดตามมานาน ขอเลิกติดตามทุกช่องทาง ทุกรายการ ทุกสื่อที่คุณออก เปิดทีวีเจอ ขอเปลี่ยนช่อง เลิกซื้อของที่คุณเป็นพรีเซนเตอร์ เสียงประชาชนอาจจะเล็กน้อยไม่กระทบคุณ แต่เราก็อยากแสดงออกบ้างค่ะ ล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรก็ไม่ได้นิ่งเฉยแต่อย่างใด เพราะเจ้าตัวได้ออกมาบริจาคสิ่งของให้กับผู้ที่เดือดร้อน พร้อมข้อความว่า แอฟและเพื่อนๆ ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้ ด้วยการมอบข้าวสารให้กับผู้ที่เดือดร้อนต้องกักตัว ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ